สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราจะพามาชมเครื่องคั้นน้ำอ้อย รุ่นพิเศษครับปี 2022 นะครับที่เกษตรกรคั้นน้ำอ้อย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณพี่จ่าภูในงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟครับทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ต่างจากเครื่องยนต์หลายเนาะครับพี่เนาะ
นี่มีแต่ โอ้นี่มันก็เงียบพร้อม
อ๋อทำงานเงียบ ก็ดิ
แบตเตอรี่24 โวลต์
อืม โอ้แนวโขดมาดีครับ
มันก็ ดีอยู่เด้ผมว่าคันบ่มีอาชีพเราก็ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเราก็ได้
อ๋อสเตนเลสอย่างดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ทำความสะอาดยากป่ะครับพี่
บ่ตอนแรกผมก็ให้เพิ่นก็ฉีดน้ำเขาในหูทั้งเทิงล่าง
อ๋อ
ฉีดล้างล้างล้าง ตัวนี้ก็ถอดออกมาล้าง
โอ้นี่ดึงได้
ดึงออกมาเทเลยมันเปิด
อ๋อ
ก็ล้าง
ใส่งานต่างก็รุ่นเครื่องยนต์หลายป่ะครับพี่ครับ
โอ้ ดีกว่ากันหลายเงียบ
ดีก็กันหลายเงียบนะครับเนาะ
แล้วก็เฮาก็สามารถไปรีดได้ต่อหน้าลูกค้าได้เลยนะเฮ็ดสดๆเลย
แห่งดีเนาะครับเนาะ
แค่นี้ครับมีรอบเดียว
เลียดรอบเดียว
ครับ
อ๋อ อ้อยจักเดือนครับพี่นี่
ถ้าอ้อยสิคั้นน้ำเนี่ย ต้องปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
หรือ 8 เดือนขึ้นไป
เออ
ถ้า6 เดือนนี่ก็เฮ็ดพันธุ์ได้พอตามันกำลังข้อปูดปูด6 เดือนขึ้นเฮ็ดพันธุ์ได้ขยายพันธุ์ได้ แต่ว่าคันที่นี่ขายจริงต้อง10 เดือนขึ้นไปถึงปีหนึ่งครับ
เครื่องรุ่นนี้รีดรอบเดียวได้เลยมันเถอะครับ
แม่นครับรีดรอบเดียวครับผมบ่ได้รีดสองรอบเลยผม ยัดเข้ายัดเข้าปล่อยไหลถิ่มเลย
อ๋อนี่มันเป็นสแตนเลสอันนี้มันเป็นสติกเกอร์
แม่นสติกเกอร์ซื้อครับ
อันไหนซื้อ
ครับผมบ่แกะออก
เออ
โอ้เครื่องเป็นสแตนเลสบ่เข้าสนิม
เขาเอิ้นหยังรุ่นสองระบบบ่ครับพี่
แม่นเครื่องรีดน้ำอ้อยสองระบบ
ใส่ไฟฟ้าได้นำแบตเตอรี่ได้นำ
แม่นครับ แล้วมีสายไฟครับก็มีตัวแปลงอีกตัวหนึงเสียบเข้า
อ๋อ
เลย
รีดรอบเดียว
แม่นครับ
แห้ง แห้งสนิท
เอาไปเลย
ทำงานเงียบ
เงียบ ผมจะไปซื้อใบมีดมาอยู่ว่าผมก็ไป แมคโครเริ่มซื้อ ใบมีดของกีวีมาเปลี่ยน มันแพงนำใบมีด
มื้อนี้เอามาจากโลกกับพี่กาได้บ่
โอกาสบ่ได้
กาบ่ได้เนาะ
ประมาณ ที่นี่ไปแล้วประมาณ20 โล พวกกล้ามาหลาย
แสดงว่าขายดีด้วยนี่เนาะ <laughs> บุญบั้งไฟ
อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเฮาขายบ่เบิดเฮาต้อง
แซ่
สามารถเฮ็ดน้ำอ้อยก้อนเป็นได้แปรรูปเป็นได้
อ๋อ อืม
ถ้าซั่นเอาไว้มันบูดเด้มันถิ่มเด้
อ๋อครับ
ผมไปศึกษาให้เมียไปศึกษาอยู่ทุ่งเขาหลวงพุ่น ไอ้
อ้อยก้อนบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่า เพิ่นบ่ได้ไปวางขายมื้อนี้อ้อยก้อนมันมีน้อยก็เลยบ่ไปวางขาย
แต่ว่ามันดิพวกน้ำอ้อยก้อนนี่ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันบ่เป็นก้อนเด้
บ่เป็นครับเฮ็ดยากครับ
<laughs> เฮ็ดยากแฮง
ขนาดเมียผมเฮ็ดว่าเป็นแล้วนี่บางกระทะ นี่
มันต้องอยู่นำไฟครับไฟฮ้อนบ่ฮ้อน
ไฟแล้วก็น้ำอ้อยครับมันมีบูดแน่ก็บ่ได้เด้
บ่อืม
มันสิบ่จับกันเป็นก้อนเลย นี่ครับ เอาไปใส่กระทะเคี่ยวออกมา เอาเขาพิมพ์
อ๋อ อันนี้คือมันมุนบ่ครับหรือว่า
อันนี้มันมุนเนี่ยที่เฮาขูดออกจากพิมพ์มันก็เป็นน้ำอ้อยผงก็กินได้กันผู้เฒ่ามาครับกินกับข้าวแซ่บครับ
อ๋อ เออ
แต่ว่าปกติพิมพ์ผมมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมมันสิครับพิมพ์มันจะเป็นไอ้
เออ
เขาเรียกอิหยังก็
อ๋อ แต่ถ้าผู้มีคนอยากซื้อไปซื้อใส่ได้ครับอ้อยโทษตามเบอร์นี่
โทรตามเบอร์นี่ครับนี่ท้ายเอาเลยนี่
โอ้
ซื้อผมนะครับเจ้าของสวน
อยู่บ้านใดครับพี่
บ้านโนนสว่างบึงเกลือครับ
โนนสว่างบึงเกลือ
ครับเบอร์โทรแฟนผม
เบอร์โทรนี่
ครับ
อ๋อน้ำอ้อยก้อน
ผมให้สิขายผมตัวผมนี่ผมอยากพักผ่อนผม
เออ
ปลูกไว้2 ไร่ผมว่าสิขาย
ครับ
ทั้งสวนเลย เพราะว่าผมมาปลูกอยู่หน้าผมมาเฮ็ดโคกหนองนา
<laughs> ครับ
สร้างบ้านอยู่หน้าแล้วผมนี่ผมก็ปลูกน้ำคันแน่หน้าแล้วก็หลายแล้ว
ครับ
ประกาศขายสวน
ถุงจักบาทนะครับพี่ทั้งสี่
แต่ปกติขายตลาดนัด30 บาทแต่ว่ามาครั้งที่ผมขาย20
30 บาท
บาท
อ๋อ
ผู้เฒ่าหิวข้าวแซ่บ น้ำอ้อยเนาะ ก็มีส่วนผสม
อืม
มีแต่เวลาเฮาเฮ็ดนี่ต้องตัก
ต้องเคี่ยวให้มันได้เนาะครับ
มันสิฟดขึ้นมาคือเอิ้นดอกผักกาดดอกไอ้พุดปลาหมออิหยังมัน
ทำงานเงียบเนาะ
เงียบครับ
หรือว่ารุ่นอื่นก็เงียบเหมือนกัน
เงียบเหมือนกันครับ เงียบเหมือนกันทุกรุ่นครับ แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้า18ลูกปืนก็จะแบบ
ดังกว่านี้หน่อย
ไม่มันจะ เร็วกว่านี้นิดนึง
ก็ถือว่าเร็วอยู่มั้งประมาณนี้
พี่ดู แห้งครับพี่ ไม่ต้องหลายรอบเลยครับ
แห้งเป็นผงแล้วเนาะ
ครับ ข้อดีมันสแตนเลสเนี่ยเวลากินอะไรเนี่ยพี่มันปลอดภัยมันสะอาดไม่มีสารก่อมะเร็ง
อืม
ถ้าแบบรุ่นอื่นๆเนี่ย รุ่นของจีนนะครับ มีแต่เหล็กสนิม
สามารถคั้นสดๆได้เลย ลูกค้าซื้อก็สามารถคั้นได้เลย
ครับ
บ่ต้อง
อันแม่งจังซี่ผมบ่รีดเด้นี่มันเฮ็ดให้อ้อยมันมีกลิ่น
อ๋อ
ขิวแม่มดขิวหยังนี่เฮาปาดออกเลย ปาดออก
เปลี่ยนอันนี้เขาเอิ้นหยังล่ะ มีเปลี่ยนสีพร้อมเนาะ
แม่น
เปลี่ยนสีได้บ่นี่
เฮ็ดให้อ้อยเฮาบูดง่าย ส่วนเราก็เหม็น เหม็นกลิ่นมด
อ๋อ
ไอ้ฮอยแตกฮอยหยัง
ฮอยแตกนี่คือมดบ่ครับพี่
บาง
มดมันส้น
ฮอยมันก็มด มันก็เป็นไข่หมด
โอ้ มันเห็นฮอยแตกมันเข้าไปอยู่เนาะ
ปาดออก
โอ้ งานบุญบั้งไฟ
ต่อไปก็เซาออก
ครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยจากทีมงานของ KP อีสานโลหะนะครับ ก็จะมีหลายๆ รุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นปี 2017 จนถึงรุ่นปี 2022 ในรุ่นปัจจุบันที่เรานำเสนออยู่ตรงนี้นะครับ สเปคเครื่องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ตามราคา ราคานั้นนะครับก็เริ่มต้นที่ 11,500 บาทนะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับก็จะสามารถใช้ทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้ทั้งไฟฟ้าได้นะครับ ขายนอกสถานที่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นขายในที่ที่มีกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ ประหยัดไฟ ทำงานเงียบ รีดครั้งเดียวแห้งสนิทจนมดร้องไห้นะครับ กับทีมงานของ KP อีสานโลหะ เครื่องคั้นน้ำอ้อยคุณภาพ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862367744 ครับ